มื้อนี้เป็นมื้อวันแห่งความรักจ้าสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เด็กน้อยกะซื้อของซื้ออีหยังมา มอบความรักให้ตากับยายเต็มเลยจ้าทุกคน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่กับลูกคู่นี้เป็นอะไรหน้าลายมาหมดเลยเนี่ย ทำอะไรมาหน้าลายเลยนี่อ้วนทำอะไรมาลูกฮะ วันอะไรวันนี้ทำไมหน้าลายเลยเออวันนี้วันอะไรนะ
วันวาเลนไทน์
วันอะไรนะ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์อันนี้ซื้อมาทำอะไรเนี่ยเอามาทำอะไรมาติดใครเนี่ยติดให้ใครมั่ง
ติดให้วิตาเวท
โอ้ติดให้ยายวิตาเวทเหรอลูก
ติดให้พี่ขวัญด้วย
โอ้อะติดให้พี่ขวัญสิอะติดตรงไหนให้พี่ขวัญอะดูสิ
โบหรือเปล่า
จริงๆพี่ขวัญมีเต็มนี้เลยนะแต่พี่ขวัญแกะ
อ่ะอ่ะพี่ขวัญอ่ะพี่ขวัญมาดิพี่ขวัญมาดิน้องจะติดตรงไหนให้
หัวใจ
มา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  ติดตรงไหนอะดูดิ โอ้ติดแก้มเหรอลูกโอ้โหติดแก้มเหรอเอาอะไรเอาหัวใจเหรอ โอ้ เต็มเลย <laughs> อ้วนก็เต็มเลยลูกอ้วนก็หน้าลายมาเลยเหรอลูก
อ้วน เต็มเกินไปนะว่า
เออ
ชีวิต
ติดอันไหนให้ยายวะ อื
อืม
มติดตรงนี้เลยเหรอลูก ติดตรงไหนด้วย
เป็น
โอ้โหเยอะเลยใครซื้อให้นี่
พี่บู
โอ้พี่บูเหรอลูก
ที่ซื้อฝากน้องเฟิร์นนะ
โอ้เหรอ
พี่โด
โอ้โห ติดติดให้ยายติดตรงไหนด้วย ติดทางนี้ด้วย
ตัวเองก็บอก
เอาติดให้ตัวเองด้วยเหรอ
ติดให้ตัวเองด้วย
มายายติดให้มายายติดให้อันนึงเอาอันไหนนะเอาโบ โบสีชมพู
แมว
มายายติดให้ ตึ๊กใส่ตรงนี้ ตึ๊กนี่
หน้าหัว
น่ารักจังเลยโอ้ติดให้หมดทุกคนเลยเหรอติดให้แม่ดาด้วยเหรอพี่โดโอ้โห
เอาหัวใจด้วยนะ
วันนี้มอบความรักให้กับทุกคนเลยพี่โด โอ้โหนุ่นส่วนอ้วนเต็มหน้าเลย เต็มหน้าเลยเหรอครับ เต็มหน้าเลยเหรอครับ
อีอีอี
ติดให้พี่ปาล์มด้วยเร็วๆพี่โดติดให้ทุกคนเลยมอบความรักให้ทุกคนเลยให้พี่ปาล์มด้วยไม่ต้องไปติดต้นไม้อ่ะติดให้พี่ปาล์ม
ให้หน่อย จิจิเซน่านี่
ติดใส่หน้าให้พี่ปาล์มด้วยโอ้ มอบความรักให้ทุกคนเลยพี่โดวันนี้ โอ้โหพี่โดเอามากี่อันเยอะไหม
เยอะ
เยอะเลยเหรอลูก
สุขสันต์วาเลนไทน์
อ๋อสุขสันต์วันวาเลนไทน์เพื่อนบอกค่ะ
โอ้ยนี่
หลังจากเมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์บ่ได้อย่างดอกจากอิตาเวทผู้เจ้าเอ้ยได้ดอกไม้หนึ่งช่อโอ้ยดีใจหลาย อ่ะตื่นเช้ามาแล้วก็เอ็ด คะน้าหมู ยังไม่กรอบ <laughs> คะน้าของเราเยอะเนาะอยู่น้ำริมโขงหลายแล้วก็เลยเอ็ดคะน้าจ้ะคะน้าให้กิน
น้ำมีกรอบ
กรอบแต่ว่าไม่กรอบเพราะว่าเจ็บแข้วจ้ะ กรอบมากไม่ไหว อ่ากินนิ่มๆหน่อยเนาะ อ่าฝีมือตาเวทเหมือนเดิมจ้ะทุกคน วันนี้มีคะน้าหมูกรอบแล้วก็แกงจืด แล้วก็ มีอะไรหมกขี้ปลาเมื่อวานนี้เราก็สิอุ่นกินกัน เสร็จเรียบร้อยอู้ยเป็นแต่แซบขนาดการคะน้าเน้นๆเลย คะน้าของเรายังมีอีกเยอะ ริมโขงเพียบ โอ้เสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยกับข้าวของเรา อ่ามีส้มผักกะหล่ำนำ
อืม
แล้วก็แกงจืดเนาะเต้าหู้เต้าหู้ของเฮานั่นแหละเพราะว่ามันอ่า มันฝ่อแล้วค่ะก็เลยเอ็มเอแกงจืดกินแล้วก็มีหัวไชเท้าจากน้ำโขงของเราเนาะแล้วก็ อะไรนี่คะน้าหมูกรอบ
อืมอืม
ที่สำคัญก็คืออันนี้ก็ผลิตภัณฑ์สินค้าของบ้านนาเขของเฮาคือกัน
หมูยอ
หมูยอ
หมูยอเจอ้น
หมูยอเจอ้นนะคะ
ไม่กินทางอื่นนะกินทางบ้านเรานะ
อร่อย เอออร่อย ในตะเวทเรามาดูซิใกล้ๆสิ
อืม หมูยอเจอ้น
นี่ หมูยอเจอ้น
นาขี
มีหนังนำ โอ้น่ากินมาก น่ากินมากจ้ะทุกคนมาจ้ามากินข้าวน้ำกันเด้อบารีข้าวเช้าจ้ะข้าวเช้า แซ่บ ป้าดอยากเสนอสินค้าบ้านของเราเนาะบ้านของเฮานี่แหละบ้านของยายวิเบิ่งไหมผักบุ้งสวยสวย พี่นะอีกอย่างหนึ่งที่สวยสองอย่างเนาะ พริกหยวกสดจากสวนเลยจ้าแล้วก็อันนี้น่ะ มะเขือเปราะ อุ้ยหวานหวานนี่นี่สุเจ้า มะเขือเปราะก็สดๆจากสวนเลยจ้ะ สวนบ้านของยายวิเอง อืมแล้วก็ที่สำคัญก็คือดอกหอมบอยากให้เว้างามคักเนาะ ป้าบันนี้สุเจ้ามาเบิ่งวันนี้กินข้าวกับอะไร อร่อยมากอร่อยไหมคะ น้องเฟืองมาแต่เช้าเลยวันนี้ มากินข้าวกับตาแต่เช้าเลย น้องเฟืองกินข้าวกับอะไร เต้าหู้ เหรอ บอกดิบอกแฟนคลับดิ
อืมพูดหน่อยสิ
เต้าหู้ค่ะ กินข้าวกับแกงจืดเต้าหู้แล้วก็อย่างก็ หัวไชเท้าเนาะหัวไชเท้าน้ำโขง วันนี้มีหมูยอด้วยแล้วก็มีคะน้าหมูกรอบด้วยอร่อยไหมคะเฟืองอร่อยแล้วลูก อือหืออร่อยมาก
อืมส้มผัก